สายขอดพอดีเลย <laughs> เก็บสายให้เรียบร้อย จมน้ำเร็วเดียวผมชอบเนี่ย โอ้ยกินตอนร่อนด้วย อุ้ยใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยหมดหลอดหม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 ด เฮ้ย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 หมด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  จะหมดแล้วจะหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยจะหมดแล้วจริง เฮ้ยจะหมดจริงๆนะ <laughs> เฮ้ยยัง เฮ้ยยังมึงหมดยังมึงหมด
เหลือ50 เมตรเอาอยู่
เฮ้ยมึงต่อสายเอาไม่ได้ไม่เอาสายมึงเอา
อยู่เปล่า
อยู่จ้ะ โอ้เรียกจะหมด
ด้านนี้ไม่ได้กล้อง
เฮ้ย ตัวโลเดียวเปล่า
ใหญ่อ่ะ
โว้
มึงตีไปฝั่งไหนวะ
อย่ามี
สองทีละ
มึงตีฝั่งไหนเนี่ย
เออทางนู้นอ่ะ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเล่นปลาก่อนนะ เดี๋ยวค่อยตี
ตรงนั้นงัดไม่ได้ พี่เกี่ยวให้ก็ได้
เดี๋ยวพันเดี๋ยวพัน
ไอ้มุมบนมันดีว่ะขึ้นไปให้กำลังใจงานกล้องก่อนไหมข้าวปลาไม่กินละ
ตายไม่ได้เลยกู
เออกูไม่ได้ปลาเลยจัดกล้องมาให้ผมให้กำลังใจเลยเว้ยเยอะมาเยอะมา
เกินตัวนี้เกิน
ตัวนี้ใหญ่ นี่วิ่งเดียวเลย
ประเด็นคืออย่าลอยมันไม่
เออเรือลอยนุ่นไม่กินด้วย
กินของสูง
อ๋อเกติดดีก็ติดแบบนี้ครูติดแบบนี้เนี่ย
เออ
ตื่นเงี้ย
เห็นไหมเหมือนไม่มีอะไรเลยเห็นไหมเหมือนไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เออ
แต่มันหนัก
เออเหมือนเงี้ยเออเหมือนไม่มีอะไรกูติดเงี้ยเมื่อกี้แล้วก็หลุด
กูบอกว่าปลา เพราะนางแวดอยู่สองสาม
โอ้ยต้องวิ่งไปนู่นเยี่ยมวิ่งกับมดรอได้เลย
เดี๋ยวพอมันมาใกล้ๆเอาวิ่งปูดเลยเนี่ย
มึงดูไต่ก็ยังมาเชียร์มึงอะกล้องอย่าให้มึงผิดหวังนะเว้ย
ข้างบนมีอะไรกันมา
ข้างบนมีลูกปลาครับ
ข้างบนมีอะไรกันมาเนี่ย
เปลี่ยนมุมก่อน โอ้ย เป็นตากล้องเฉย
เดี๋ยว เดี๋ยวลงไปแป๊บนึง
หัวเรามีอะไรกันมาเนี่ย
เล่นไปก่อน อย่าให้สายย่อนนะอย่าให้สายย่อนนะ อย่าให้สายย่อนนะ
โอ้โหมึงลงไปแล้วกูต้องลงไหมเนี่ย
ลงดิลงตามซีผมบอกแล้วซีกินตอนร่อนพอดีเลย
ไอ้โฉมเอา ไอ้โฉมเอาทายเลย
โตเว้ยตัวนี้โตเว้ย
ใหญ่
โทนเว้ย
สีโทนว่ะ
โทนเว้ย
เบียร์ไซส์ใหญ่ หนักเปล่าหวิง
สี่โทนจะมากินเยอะเงี้ยวะ
ดูปากสีเปล่า
เอาไปห้อง หอยคอวะ มันติดเต็มป่ะติดเลยยกเลย
พี่นิวขอที่เดียวนะ
กระวิงตักกระวิงตัก
ขอที่เดียวนะ
เดี๋ยวไม่โตแล้ว หรือจะเกี่ยว เดี๋ยวลอง
หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเนี่ยมาแล้ว
ทางซ้ายครับ
ใหญ่ตายเร็วนะ ตีตะแกรงเข้า
โอ้ยแต่มันเต็มคำโอ้ยกลืนเลย มาผมเอาให้กัน
ก็พี่นิวดูต้นร่อนอ่ะ อย่าพึ่งนะ
โอ้ยไม่ต้องร่อนผมก็ดูด
ไม่ต้องร่อนผมก็ดู
<laughs>
โอ้ยเต็มคำเลย
เอาหนักแข้งใครจะขวางหนักแข้ง
จะจูงค่อยๆจูงเดี๋ยวมันรู้ตัว จะพึ่งนะพี่อย่าเพิ่งเข้าข้างก่อน ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเอาใหม่ให้วนอีกที
มีเหาอ่ะคิดดูใหญ่ไม่ใหญ่อ่ะ เห็นป่ะ เนี่ยดอกเนี่ยเอาได้ละ ทีเดียวโอ้โหย
นี่คือเขาเรียก้
โอ ย
เกี่ยวปลาเก็บเนื้อ
เออตรงนี้ต้องมี6 กิโลขึ้น
โอ้โหย
เดี๋ยวให้เขาฟาดก่อนให้เขาฟาดก่อน
ใหญ่คนอ้วน โอ้ย
แฟนเจชื่ออะไรนะ
ท้าย พร้อมกับคันแล้วเนี่ย
บิวหยิบโทรศัพท์พี่มาให้กินไง
ก็มีกล้องอยู่ที่โอนี่แล้ว
เห็นนะ
อย่าเอามือไปทาง
เหยื่อไอ้นี่นะฮะ
เต็มคำ
ไฮบริดนะครับเต็มคำ30 กรัม คัน Richman ครับ86
โอ้โหหัวเรือก็พับกันใหญ่
หัวเรือวุ่นวายแล้วอ่ะปลดปลา นี่ครับดูไซส์กันอีกทีนึงโอ้ย6 บวก
นะ6 7 7ต้องมี
โอเค พักปลาก่อน